มิว เลิกยังใกล้เลิกยังเลิกยัง ใกล้เลิกยัง ใกล้ที่เลิก ว่าจะพอยัง
พี่นุ เขามาทำอะไรเนี่ยพี่นุ
นะ
อะไรนะ อะไรนะ
มาทวงกัน
มาประท้วง
มาทวงกัน
มาประท้วง
นี่แหละกูไปอยู่ที่คนงาน
นอนนานไม่ได้ดอกเมียฉันก็จิมาผัวก็จิมา นะ
อ่อนแดด
ไม่ว่าจะพอยัง
พี่นุ พี่นุ เขามาทำอะไรเนี่ยพี่นุ
นะ
ฮะ อะไรนะ ไม่ได้ยิน เขามาอะไรเด้
เขามาทวงกัน
มาประท้วงประท้วงอะไร มามาทวงโบนัสวะ
เอาคุย
คนจีนก็มาเนี่ยมา ไอ้สาวก็มา
ไม่ใช่
เออทำมันเนี่ยเออ
ไอ้ซอทำไมทำนั่งอย่างเงี้ยพี่นุ ซอทำไมนั่งอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยดูหันดูไอ้ซอ มือเกาหัวแล้ว
นะ
ไอ้ซอทำไมนั่งอย่างเงี้ย
สู้มือนี่ซักบ่เจ็บแล้ว
สแกนสแกน
มิว เลิกยังใกล้เลิกยัง ใกล้ที่เลิกยัง
นี่แหละกูไปอยู่ที่คนงาน
ถามเลย นอนนานไม่ได้ดอกเมียฉันก็จิมาผัวก็จิมา
เออลุยแล้ว
แต่ไหวเป็นหนุ่มเนาะ
หนุ่มยังหนุ่มน้อย
มันต่างต่างเราคนต่างระแวงเด้ ต่างคนต่างระแวงเด้ คุยเอาเครื่องเสียงมาเขา
จะปิดไฟ
รู้แล้ว
ออกโอดีกว่า
เขาดึกคืนแรกก็ขอออกโอเขาเช้าวันแรกก็ขอออกโอโอ้ยทำงานมาทนเนาะ
เออปวดเออปวดขาแล้ว ปวดขาแล้ว
อันที่ไปบอกเมียแกบอกแกทำไงออกโอไปหาใครดีกว่า ออกโอไปหาใครดีกว่า
ป๋าอยากออกโอแล้วผมบอกเมียป๋ามา เอาโอ
ซอ